ถ้าจะหาบ้านในทำเลใจกลางเอกมัยที่ได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 300 ตารางเมตร ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวสูงและความสะดวกสบายในราคาไม่ถึง 30 ล้านบาท ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วครับ City Plus Ekkamai ซอย 10 โครงการ City Plus Ekkamai ซอย 10 นะครับ โครงการนี้เป็นทาวน์โฮมที่ตั้งอยู่ในทำเลใจกลางเอกมัยทองหล่อเลย ซึ่งคุณสามารถใช้ชีวิตแบบเดินไปไหนมาไหน ไม่ใช่เดินทางนะ เดินได้เลยนะ ด้วยความที่เดินออกไปปากซอยเอกมัยซอย 10 เนี่ยเพียงแค่ 300 เมตร ปากซอยเอกมัยซอย 10 เนี่ยจะมีเอกมัยช้อปปิ้งมอลล์ซึ่งก็จะมีรวมทั้งร้านอาหารไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ ร้านตัดผมหรือว่าร้าน hang out กับเพื่อน แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยถ้าทุกคนที่เคยไปเอกมัยบ่อยๆ ก็จะเห็นว่ามีเฮลท์แลนด์สาขาใหญ่อยู่ตรงนั้นเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปใกล้กับอีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญตรงใจกลางเอกมัยทองหล่อนะครับก็คือดองกี้มอลล์ซึ่งจาก City Plus Ekkamai ซอย 10 ตัวนี้ไปถึงดองกี้เนี่ยคุณสามารถเดินไปด้วยระยะเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง แถมตรงนี้ยังใกล้โรงพยาบาลใหญ่อย่างสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ย2กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีโรงเรียนนานาชาติที่อยู่ใกล้ๆนี้ทั้งพวกบางกอกเป๊ปแล้วก็จุดแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆนานาถ้าพูดถึงตัวเอกมัยซอย 10 หรือแถวดองกี้มอลล์ตรงใจกลางเอกมัยทองหล่อเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นภาพว่ามันอยู่ใจกลางจริงๆ ซึ่ง City Plus Ekkamai ซอย 10 นะครับเป็นทาวน์โฮม 4 ชั้นครับพื้นที่ดินเนี่ย 35.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร ในฟังก์ชัน 6 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ เดี๋ยวจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ เข้ามาอย่างแรกนะครับ เราก็จะมาเจอบริเวณ living area นะครับซึ่ง living area สไตล์บ้านแบบใจกลางเมืองแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ตรงนี้จะเป็น living นะครับ บริเวณรับแขกนั่งพักผ่อนของครอบครัวนะครับ แล้วก็อยู่ combine กับโซนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ครัวด้านในไปเลยนะครับ ถัดจากบริเวณ living นะครับ แล้วก็บริเวณทานอาหารเมื่อกี้เนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณครัวครับ ที่ combine กับ living area ชั้นล่างเนาะ ครัวอันนี้จะมาเป็นแบบสไตล์ครัวฝรั่งครับ ก็จะมีนี่เคาน์เตอร์บาร์เอาไว้ทานอาหาร เอาไว้ชงกาแฟทาน snack อะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นครัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งครัวตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสไตล์แบบครัวฝรั่งเหมือนเราอยู่คอนโดอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ match กับการทำอาหารหนักอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากทำอาหารหนัก หรือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอาหารจริงจังซีเรียสเลยบางทีครัวแค่นี้อาจจะเล็กไป จริงๆมันมีจุดที่แก้ปัญหานี้ได้อยู่ของบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ต่อจากบริเวณ living area เมื่อกี้นะครับ นี่เปิดออกมาเลย มันก็จะเป็นบริเวณสวนหลังบ้าน ซึ่งสวนหลังบ้านของหลังเนี้ยต้องบอกว่าต่อให้เป็นทาวน์โฮมนะนี่เป็นสวนไซส์ที่ใหญ่พอสมควรตรงเนี้ยลึกถึง 3 เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จริง ๆ มันสามารถตั้งแบบมุมโต๊ะทานกาแฟ ชิลๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องรู้สึกว่าเฮ้ยครัวมันดูไม่ค่อยตอบโจทย์กับเราเท่าไหร่บางทีเราอยู่บ้านเราชอบทำอาหาร บางทีเราอยากได้แบบครัวที่สามารถทำอะไรหนักๆได้เลยนี่บริเวณนี้เลย ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ เราก็จะมาเจอกับบริเวณนี้ครับอ่ะชั้น 2 เนี่ยบอกก่อนว่าประกอบไปด้วยฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันนะครับ ก็จะมีห้องนอนไซส์แบบนี้ก่อนเลยเป็นห้องนอน นี่ไม่ใช่ master นะ แต่เป็นห้องไซส์ใหญ่ของบ้านหลังนี้ ซึ่งอยากให้ทุกคนดูนี่ ที่ผมอยู่และที่ผมพาทุกคนเดินดูอยู่ ใหญ่มาก ใหญ่มากครับ ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นแบบจริง ๆ มันเป็น master ดีๆ ห้องหนึ่งได้เลยนะครับ space แบบนี้กับ decorate ประมาณนี้มันให้feeling แบบอบอุ่นสบายสบายอะไรอย่างนี้มากๆเนอะซึ่งชอบมากห้องนี้และอีก 2 ห้องเนี่ยมันก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ไซส์เล็กนะครับกับห้องเก็บของเนาะแล้วก็อ่ะชั้นนี้มีแถมอีกห้องหนึ่งก็จะมีห้องน้ำ1ห้อง ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 เนี่ยประกอบไปด้วย 2 ห้อง จริงๆ ทั้งหมดเนี่ยเป็นโซนแบบ master นะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู master bedroom ก่อน master bedroom เนี่ยนี่ครับ จริงๆ ไซส์เท่าห้องเมื่อกี้ชั้นล่างเลยเนาะก็จะเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่มากๆ พร้อมกับระเบียงส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะลิงก์ไปกับ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำทางด้านนี้นะครับ นี่ก็จะมี walk-in closet นะครับแล้วก็ห้องน้ำแบบนี้ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแบบกั้นโซนไว้เรียบร้อยครับโซนเปียกโซนแห้งนะครับ มีอ่างด้วยนะครับ สามารถนอนแช่น้ำได้สบาย ต่อจากห้อง master เมื่อกี้นี่เป็นอีกหนึ่งโซนที่ส่วนตัวผมเองถ้าผมได้อยู่ที่นี่นะผมน่าจะชอบมากๆโซนนี้มันคือโซนระเบียงไซส์ใหญ่มากๆ อันนี้น่าจะกว้างเมตรกว่าได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราสามารถแบบนั่งตั้งโต๊ะทานกาแฟไซส์เล็ก ๆ ปลูกต้นไม้อะไรที่มันให้ความแบบร่มรื่นชิลๆได้ยิ่งวันไหนอากาศดีๆนะโหผมว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถนั่งเพื่อความเพลิดเพลินอะไรของเราได้เลย ซึ่งวิวที่เราจะได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิวเพื่อนบ้านที่เราเจอนะแต่ว่าด้วยความพิเศษของยูนิตนี้นะครับ ถ้าเราตั้งโต๊ะตรงนี้แล้วถ้าคุณมองออกไปในมุมที่ผมมองอยู่ตอนนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นกับมุมต้นไม้แล้วก็หลังคาของบ้านอื่นๆในโซนเอกมัย ซึ่งเป็นวิวที่ให้ความรู้สึกแบบพักผ่อนสายตาได้เห็นสีเขียวเยอะๆ แล้วก็ได้ความรู้สึกเป็นการแบบพักผ่อนแบบเป็นส่วนตัวได้ดีมากๆ โอเค ต่อจากโซน master เมื่อกี้นะครับเรายังอยู่กันที่ชั้น 3 เนาะห้องนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องทำงานของโซน master bedroom นะครับซึ่งจริง ๆ แล้วห้องนี้สามารถทำให้ลิงก์กับทาง master bedroom เมื่อกี้ได้เลย ซึ่งเราก็จะสามารถทำให้ชั้นนี้ทั้งชั้นเป็นแบบเพนท์เฮาส์สำหรับเราคนเดียวได้ความเป็นส่วนตัวสูงขึ้น ขึ้นมาที่ชั้น 4 ครับ ชั้น 4 จะถูกแบ่งออกเป็นห้องนอนเล็ก 3 ห้องนะครับอ่ะห้องแรกก็จะเป็นห้องนี้เป็นห้องนอนไซส์เล็กเนาะซึ่งห้องนอนของที่เนี่ยต่อให้มี 3 ห้องนะข้อดีก็คือชั้นเนี้ยห้องน้ำแยกทุกห้อง เพราะฉะนั้นจะได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันภายในครอบครัวเวลาแบบใช้ห้องน้ำร่วมกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะห้องต่อมา ซึ่งก็เป็นไซส์ที่จริง ๆ วางเตียง queen size ได้สบายๆ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วห้องสุดท้ายครับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องไซส์แบบไซส์กลาง ผมใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับห้อง master ชั้น 3 แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับห้องนอนใหญ่ชั้น 2 นะครับอ่ะมาในฟังก์ชันที่เป็น space ประมาณนี้ครับ เหมือน 2 เท่าของ 2 ห้องเล็กเมื่อกี้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีโซนที่เราสามารถทำ walk in closet ได้นะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับจะเหมือนบริเวณชั้น 2 ชั้น 3 เลยนะครับ ฝั่งหน้าบ้านก็จะมีระเบียงส่วนตัวของห้องนะครับ ซึ่งสามารถออกไปปลูกต้นไม้นะครับ วางโต๊ะทานกาแฟอ่านหนังสือชมวิวเพลินๆ สบายๆ ได้เหมือนกัน อ่ะสรุปเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักอาศัยในโซนใจกลางเอกมัยทองหล่อแบบนี้เนาะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากอยู่ใจกลางเมืองที่สามารถเดินทางสะดวกสบายได้ขนาดนี้เอาง่ายๆว่าเดินไปดองกี้ 500 เมตรได้ หรือว่าแบบถ้าเราจะ hang out กับเพื่อนแถวทองหล่อเอกมัยแล้วเราเดินกลับบ้านได้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะมักจะเป็นในรูปแบบของคอนโดเนาะซึ่งคอนโดเนี่ยถ้าเกิดมาในงบช่วงประมาณ 20-30 ล้าน ก็จะได้คอนโด sizing สักประมาณแบบ 100 ตารางเมตร อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า City Plus เอกมัยซอย 10 ที่เรากำลังอยู่กันตรงนี้นะครับ ได้พื้นที่ใช้สอยถึง 330 ตารางเมตร แถมได้เป็นทาวน์โฮมนะครับ ซึ่ง 330 ตารางเมตรเนี่ยถ้าใครที่ดูอสังหาอยู่ประมาณหนึ่งจะรู้ดีว่าไซส์เนี่ยไซส์บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ หลังหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น City Plus เอกมัยซอย 10 นะครับผมทวน detail ให้อีกหนึ่งที่ได้ทั้งความสะดวกสบายนะครับ ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ในฟังก์ชัน 6 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พื้นที่ดิน 35.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตรนะครับ และยังได้หลังมุมนะครับ ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ 2 คันเต็มๆ ถ้าเป็นคันใหญ่นะครับ เพราะว่าหน้ากว้างบ้านเราเนี่ย 7 เมตรนะซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นเน้นเป็นอีโคคาร์เนี่ยก็อาจจะได้ถึง 3 คันนะครับ ในราคาเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าไม่ถึง 30 ล้านนะครับ ปัจจุบัน City Plus เอกมัยซอย 10 นะครับ ได้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ราคาอยู่เพียงแค่ 28.9 ล้านเท่านั้นเองนะครับสำหรับทำเลแบบนี้สำหรับความสะดวกสบายแบบนี้ และสำหรับความเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่รู้ว่าเหมาะกับเราจริงๆไหมดูแล้วมันจะเหมือนที่คุยกันไว้หรือเปล่านะครับ สามารถนัดคิวเข้ามาชมบ้านกับเราได้เลยที่ HOME Real Estate ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ